อย่าโหวตกู เดี๋ยวพอตาที่กูเป็นโดโด้จริงก็ไม่โหวตกูกัน
อยู่ระยะที่เป็น sheriff ปาดกันอะ
ถ้าไม่ใช่กายถ่ายตูดให้พี่ดูไหม
เอางี้ผมพูดความจริงเลยก็ได้ คือผมอะผมหมั่นไส้พี่ฟุกมานานแล้ว แล้วคือในที่สุดก็ได้เป็นเป็ดกับพี่ฟุก แล้วผมหาช็อตที่จะได้หักหลังพี่ฟุกมานานแล้วงั้นผมขอเอาไปตัดคลิปนะพี่ชาย
เอาละครับผมและถ้าไม่อยากจะตาบอดเพราะช่องของผมที่มีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมาย ผมแนะนำเป็น Ophtus Falcon เลยนะครับ ผมใช้มานานกว่าแสนล้านปีแล้วนะครับผมเรียกว่าเป็นอวัยวะชิ้นที่ 33 กันไปเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์สุดล้ำไม่ซ้ำใครมากับวัสดุสุดพรีเมียม ทนทานนาน 10 ปี ประกอบด้วยช่างฝีมือดี ไม่ว่าจะเขย่าขยี้ไม่ต้องกังวล ไม่ว่าจะเล่นเกม ท่องเที่ยวทำงาน หรือมาตัดต่อที่ใช้เวลานานไม่มีหมดสนุก ลุยเลย Ophtus Falcon พิเศษสำหรับช่วง 15 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ลดสะใจทันที 300 บาท และอย่าลืมใส่ key code นักรัฐลดทันทีอีก 100 บาทเลยครับผมคำเตือนรีบซื้อก่อนของจะหมด เดี๋ยวจะอดลุ้น P5 ช่วงโปรโมชั่นนะครับ ดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชา แนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับ บอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม และถ้าไม่อยากจะดวงกากและพลาดโปรโมชั่นดีๆ ผมขอแนะนำนี่เลย Razer Gold เติมง่ายสะดวกหาซื้อได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line แอด Lazada K PLUS หรือแม้แต่เซเว่นกูไปกดก่อนละ ลิงก์ Razer Gold อยู่ข้างล่างเลย Canadian
ลีได้ปะวะ ลีได้ไหมลีลีลีใครเป็นโดโด้ไปโหวตตัวเองออกดิ
ผมว่ารอบนี้พี่เอกเป็น
เรือเหรอ
เป็น
เอฟ เอฟเป็นอะไรอ่ะ <laughs> ไปดีกว่า พี่เป็น Canadian เป็น Canadian เป็นเซเลบ ผมเป็นเซเลบเอฟตามผมครับ ผมเป็น Canadian
ผม เสียงระเบิด
เฮ้ยระเบิดระวังเสียงระเบิด
เสียงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ Do you know the way? Do you know the way? Do you know the way?
ทุกคนครับ ผมได้ข่าวมาว่าน้องพีเป็นโดโด้ครับ
อ้าว step นี้
โหวตเลยผมโหวตเลยผมโหวตเลย
ไม่ไอ้ก้าเดี๋ยวใจเย็นน้องเราอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ ผมไม่พูดตอนไหนว่าผมเป็นโดโด้อ่ะพี่อาร์มช่วยผมด้วย
ระเบิดฟอง
เพราะพี่เข้าหมอกไปแล้วพี่ก็ได้ยิน ว่าน้องพี
เดี๋ยวเราพี่เข้าหมอกได้ยังไงอ่ะพี่เป็นโดโด้อย่าทุกคน
ไม่พี่เอกบอกว่าพี่เอกไม่อยากเล่น
เทคนิเชียนก็เข้าได้เทคนิเชียนก็เข้าได้
พี่เป็นโดโด้พี่เป็นโดโด้อย่าบ่น
เป็นกี่โลเนี่ย
อย่า
โหวตน้องพีรอดนี้โหวตน้องพีรอดโหวตน้องพีเลย
เอางี้ถ้าพี่เอกเป็นโดโด้จริงผมโหวตพี่เอกเลย
เฮ้ยโดโด้เข้าหมอกไม่ได้นี่
skip skip
เชียนเข้าได้
พี่เป็นโดโด้พี่เป็นโดโด้
ไม่ได้อยู่ในหมอกพี่เบสพี่อาร์ม
พี่เอกไม่
ได้ช่วยด้วย
พี่เอกไม่ได้เข้าหมอกพี่เอกอยู่กับผม
อย่าโหวตกูเดี๋ยวพอตาที่กูเป็นโดโด้จริงก็ไม่โหวตกูกัน
งั้นเราโหวตพี่ผมได้ผม
หมอกคืออะไรครับ
อยู่กับพี่เอก
เดี๋ยวพาไปดูพี่เดี๋ยวผมพาไปดู
ตรงกลางไอ้ตรงกลาง
พี่
เป็นทางเฉพาะนักฆ่าที่เข้าได้อะ
พาพี่อาร์มไปดู
ผมรู้นะว่าใครเป็นเป็ดอ่ะผมรู้นะ
โอ้โหทำไม
โอ้ย
พี่เบิร์ดคนหมุนโคตรแน่นหมดพี่เบิร์ด
นี่ไงพี่อาร์มหมอกอยู่นี่พี่หมอกอยู่นี่
ข้างบน
ข้างบนข้างบน
นี่อันนี้อ่ะหมอก
นี่คือหมอก
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่อาร์มหายไปไหนเดินเข้าไป
เอาซะเลย
รู้เฉยเลยมีคนจะรู้ตอนทัศนศึกษา
มันเข้าได้เฉพาะเป็ดไอ้นั่นน่ะ
งั้นพี่อาร์มเข้า เดี๋ยวเราโหวตให้พี่อาร์มไปคุยกับพี่เอกแล้วกันนะว่ายังไงดี
โอเค
มีคนโดนล่อซื้อเหรอ
เขาล่อซื้อตัวเอง
ไอ้ก้าแล้วมึงไอ้ก้ามึงโดน
พี่อาร์มมันสามารถกด shift เพื่อที่จะไม่เข้าไปได้นะ
ใช่กด shift เพื่อปิดประตู
แต่เข้าไปแล้วพี่เห็นคนหนึ่งนะเมื่อกี้
เฮ้ยคนนั้นใครเหรอพี่ใครเหรอ
พี่เห็นใครเจมส์คอนเนอร์ป่ะ
เฮ้ยแปลว่าต้องไม่ใช่กลุ่มพวกเราเว้ยไม่ใช่กลุ่มพวกเราที่ยืนกันอยู่
ใช่แพตตี้อยู่ข้างนอกจำได้
แพทอยู่กับพี่โกเต้ด้านขวา
พี่ฟุ๊ก
เราส่งพี่อาร์ม
แน่เลย
พี่อยู่ข้างนอกครับพี่อยู่ข้างนอก
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ก็อยู่ในกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวทุบ
ใช่เหรอ
พี่ฟุ๊กไม่ได้อยู่ใช่ป่ะพี่ฟุ๊ก
โดนทุบ
ไม่อยู่ใช่ป่ะถ้างั้นพี่ฟุ๊ก
ไอเจมส์จะ
พี่อยู่ข้างนอก
ตายเลยนะดูบัตรมึงสิ
ขอโทษ
แน่
งั้นดีดพอ
อุ้ยไข่นาคอะ
พี่เบสโดนใบ
รัวๆเลยเนี่ย
เข้าไปดู
ก้าวโหวตตัวเองหรือเปล่า
มาพี่สารภูมิ
กล้าเป็นโดโด้เปล่า
ใช่ครับไปคุยกับพี่เอกพี่เคลียร์กันเลย
โอ้พาไปดูหมอกพี่อาร์มเข้าเฉย
เข้าไปดู
นึกว่าจะดูอย่างเดียวเหลือเชื่อ
ไหนตะกี้ใครอยู่ข้างนอกบ้างวะผมจำไม่ได้
นี่
แต่พี่ฟุ๊กอะหาย
ข้างบนข้างบนข้างบนซ้ายเลยซ้ายเลยเมื่อกี้พี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มใช่ไหม
อยู่ดิพี่อยู่ตรงนี้กายมานี่เมื่อกี้พี่อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ตาเอกยืนตรงนี้เอ้ยแล้วใครคุยกับกูบ้างเนี่ยฮัลโหล
ผมฟังแล้ว
เออพี่อยู่ตรงนี้แล้วตาเอกยืนตรงนี้แล้วก็
งั้นแสดงว่าพี่เจมส์อยู่ข้างในพี่ฟุ๊กเอาเลยพี่โหวตเลย
เอาเลยเอาเลยโหวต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 
พี่ต้องเสียงแข่งนะ
ไม่พี่ไม่ทำกล้าพี่เป็น
คาเลยคาเลย
พี่เป็นแคนนะ
พี่ปุ๊กมีอะไรจะบอกครับ จัดไป
ฮะพี่บอกอะไร
ผมว่าพี่เจมเป็นนะ
อ้าว
เสียง
เจมมาล่อผมให้ขึ้นไปทางซ้ายบน แล้วพยายามที่จะกีดคั้นน่ะ แบบ
กาว่าไงว่าไงครับประธาน
พี่เป็นหรือเปล่า
พวกต้นเจมบีบเค้นเหรอ
ใช่ครับโดนแบบพยายามจะกลั่นแกล้งครับผม
พี่เข้าไปในหมอกที่เจอพีเอสคิดว่าไง
อ้าว
ทำไมทุกคนถึงเข้าหมอกได้งง
พี่เป็น mimic
นั่นน่ะดิ
พี่เป็น mimic ยกมือ
พี่เอสไม่
พี่เป็น mimic
ยังไม่ได้
ไม่ได้อยู่ในหมอกพี่เอสอยู่นี่ใช่ไอเจมมันเข้าหมอกได้
โอ้ยแล้วผมไปเชื่อพี่เจมส์ได้ไง
เดินไปเจอน้องแพทในหมอกเหมือนกัน
ควันเอ้ยจริงพีเอสเป็น
เอฟนี่โดโด้ละตัดไปก่อนหนึ่ง
ด้วยหนูก็เจอพี่เอฟเหมือนกัน
งงไปหมด
หลายทีละธนาเนี่ยเอาเลย
เอาเดี๋ยวอะไรวะ
เอสเป็น
พี่ โหวตผมนะผมขอร้องละ
กล้ามึงทำตัวเหมือนอยากโดนโหวตอะน้องมึงเป็นโดโด้เหรอ
กล้า
เอาเดี๋ยวเป็น mimic ผมก็ได้ตายเหรอเนี่ยจริงเนี่ย
ตายพี่ผมไม่ได้โหวตพี่
ไม่ถ้าพี่เป็น mimic จริงพี่ทิ้งได้ไม่
เจมทุกคน skip
พีเอสนี่แหละพีเอสเป็นอยู่ในหมอก
โอเคเดี๋ยวผมโหวตพีเอสต่อผมโหวตพีเอสต่อ
ใครเป็นคนโหวตผม
กล้า
กล้าโหวตพี่
ใครเป็นคนโหวตผม
ตัวเอง
ใครเป็นคนโหวตผม
กล้ามึงอะโหวตน้อง
ผมไม่ได้โหวตจริง
ทำไมไม่มีใครเชื่อกล้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมไม่มีใครเชื่อเจมส์เลย
พี่เบิร์ดผมอยากเล่นกับพี่ชายพี่เบิร์ดพี่ไปไหนเนี่ยพี่มีพิรุธนะเนี่ย
ตามมันทำไม
ผมอยากเล่นกับพี่เราที่เราเป็นคู่รักกันเรายังไม่ได้เล่นด้วยกันเลย เดี๋ยวพี่มันนึงโอเคไปแปะใบปลิวพี่ต้องไปแปะใบปลิวปะ
ใช่ใช่มันไม่มันเขียนว่าอะไรเนี่ยหาสมบัติกับตีหัวกะโหลกเนี่ย
โอเคทำการบ้านมาดีซัดด้วย
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
อันนี้อะไรอันนี้
เอาหัวกะโหลกออกมาจากหินครับ
อ๋อ
พี่เป็นอะไรเนี่ยพี่เป็นอาชีพอะไรเนี่ย
เป็นผู้ล้างแค้น
เอ้ยงั้นผมเป็นแคนาเดียนถ้าผมโดนพี่ก็ต้องล้างแค้นให้ผมด้วยอุ้ย
โอเค
ใครวะ
คนที่เมื่อกี้เดี๋ยวนะพี่ฟุกอยู่ไหน
พี่อยู่ซ้ายบน
พี่ฟุกอยู่ไหน
แน่นอนว่าเรา
พี่เบิร์ดอยู่ไหนโอเคงั้นพี่เอส
คุณฟุกเรา
โอเคเรารู้แล้วกล้าเรารู้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้แพ้ตายด้วยซ้ายมือเห็นปะ
ก็ผมบอกแล้วว่ามีคนโหวต
แล้วเมื่อกี้เต้ตายได้ไง
เมื่อกี้พี่ผมอ่ะเป็นโชคดีแล้วพี่น่าจะเป็นพี่เอสใช่ที่พี่ปลอมตัวใช่แล้วก็ไปโดนแพทที่อยู่ไกล
ไม่ไหนเนี่ยเกิดตรงไหนศพเนี่ย
โอ้ย
แสดงว่าเจมส์พูดถูกไปลุย
เอา
ชนะละ
อันนี้พี่ไม่ได้เชื่อเจมส์นะพี่เชื่อน้องพีนะพี่ไม่ได้เชื่อเจมส์นะขอแจงตรงนี้ก่อน
ก็จริงก็จริงครับพี่ปุ๊กการสื่อ
แล้วใครแล้วใครโหวตผมอีกแล้ว
แน่นกว่า จริงเนาะ
กล้า
ผมไม่ได้โหวต
กูรอดูโดโด้มึงอะ
จริงๆผมไม่ได้โหวตตัวเอง
มึงเป็นโดโด้คือมึงโหวตตัวเองถูกไหม
คือ
น้องพีมันเป็นเกวี่น้องพีมันเป็นเกวี่เธอก็เลยปาดไปโดน
ตัวเอง
มันฉลับมาโดนเขา
อ๋อ
แดกเนี่ย
อ๋อ ก็ว่าแล้วทำไมมันงงงเมื่อกี้เห็นตัวเต้ยังอยู่
เล่นยาก
ข้ามสายพันธุ์นะดิแล้วล่อผม
สุดท้ายพี่ฟุกก็เชื่อผมพี่ฟุก
กำลังจะทำแบบว่าความรักอันยิ่งใหญ่อ่ะ
พี่ไม่ได้เชื่อเจม
ไอเจมันเป็น mimic ไอ้มันล่อซื้อทุกคนเลย
ผมบอกเลยนะว่าถ้าพี่มาดูย้อนหลังอ่ะพี่จะรู้เลยว่าผมเชื่อพี่พี่พูดปุ๊บปวดพี่เอสเลยไอ้ราวนั้นอ่ะ
สบายใจ
มี
ส
บายใจแล้ว
ทำ quest ดีกว่าวู
หายแล้ว เฮ้ย ไม่นะฉันจะโดน ฮึบ ฮึบ เข้าไปดิฟอยพลอย ไม่เคยอยากทำ quest ขนาดนี้มาก่อนเลยไอ้บ้าเอ้ยเอาละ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 ฉันต้องสู้กับมัน นี่นะ
นี่เฮ้ย ปุ๊ก เฮ้ย
ฉันไม่ว่างฉันมีธุระเดิน ไม่นะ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  หยุดไฟ หยุดยังไงวะเนี่ย เฮ้ย บ้านะ
เอ้า
โอ้โหแยกกันแป๊บเดียว
น่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เต้พี่เต้พี่เต้พี่เอกอยู่ตรงเราไม่ใช่หรอ
อยู่ข้างล่างใช่เมื่อกี้เห็นน้องพี่เอกแล้วด้วย
แล้วพี่เห็นใครอีก
ก็กาย
ตอนแรกผมก็เดินไปทางพี่กลับไปอีกทีเขาเป็นศพอะ
อ๋อเดี๋ยวนะพี่หน่อยนี่คือพี่เอกเขาเป็นแคนาเดียนหรือเปล่า
เออว่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่พี่ใช่พี่ผมเป็นแคนาเดียนคือผมเจอ
เราหายไปแล้วก็เลยสวมรอย
เอางี้คือศพอยู่ระยะที่เป็น sheriff ปาดกันอะ
ถ้าไม่ใช่กายถ่ายตูดให้พี่ดูไหม
เอามาถ้าอยากดูขนาดนั้นผมแหวกให้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนั้นอ่ะตรงนั้นมีพี่จำได้พี่เจมแก้ไฟผมตอนแรกแล้วก็เดินขึ้นไป
ขอแจ้ง
แล้วก็ไปไหนไม่รู้แล้วก็มีพี่เต้พี่เอก
ตรงที่น้องพีเต้แล้วก็เจมอยู่มีคน
นี่ขอให้
เนื้อเรื่องมันเริ่มซับซ้อนอ่ะต้องมีโดโด้อีกคนหนึ่งโดโด้สองแล้วเนี่ย
ครับผมตรงกลาง
ใครวะกล้าเปล่าวะ
อ่ะผมงั้นผมไม่ใช่เพราะผมไม่ได้อยู่แท่นตรงกลาง
ไม่ได้อยู่
ผมอยู่ซ้ายมือตรงที่เป่าแต่
ถ้าคำให้การของพี่เอกที่แบบ
ผมไม่ได้เป็น
ฆ่ามากๆมันจะ
โดโด้นักสู้แล้วเหรออันนี้คือผมเสร็จแล้วเหรอ นี่ผมเสร็จ quest แล้วเหรอ
ไอ้โชคดีไอ้โชคดี
ผมเห็น
พี่เป็นแคนาเดียนเนี่ย
ไม่ใช่
เกี่ยวไหมว่าใช้สีเหลืองไม่เป็นมงคล
แต่แคนาเดียนอยู่ที่พี่นะ
หัวหน้าเป็ด
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วพี่เต้ผม
ไม่ใช่
นี่ปฏิกิริยาเอ้ยไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้อยู่กับพี่เบสตลอด
งั้น แต่พี่ลี่เพิ่งมานะพี่ลี่เพิ่งมา
พี่ลี่เพิ่งมา
เอ้ามาเกิดพี่ลี่เหรอ
ไกล
พี่ลี่
พี่ลี่เลี้ยงว่ารู้เปล่าทำ quest แป๊บเดียวอ่ะ
เมนเต้นเหรอ
ฮัลโหลเดี๋ยวน้อง
เดี๋ยวผมโหวตพี่กายนะนี่เรื่องจริงผมโหวตพี่กาย
แล้วใคร
โหวตพี่กายคนหนึ่งอ่ะ
ผมโหวตกาย
ใครโมโหผม
เมื่อกี้ใครเป็นคนชี้เป้าตอนสุดท้ายว่าพี่ลี่เพิ่งมาวะตอน
พี่เบสไง
เขาไม่ใช่เป็ดนะ
พี่เบส
ไอ้
เฮ้ยมันเป็นโดโด้นักดวลอยู่เลย
ดีสามวิ
จะเป็นนักดวลอยู่เลยครับยังเป็นนักดวลอยู่เกือบไปแล้ว เมื่อกี้ถ้าเขาโหวตเราตายแล้วแชะแชะแชะเอาละเอ็งอยู่ไหนอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นอ่ะจะรู้ได้ไงว่าโดโด้ฝั่งนู้นอยู่ไหนอ่ะ
ผมจะลินน้ำเสร็จเมื่อไหร่
ทำไมมันฉลับไปมันเพราะอะไร
โชคดียังไงเราสลับเพราะว่าโชคดีแสดงว่าพี่เอกไม่ใช่ผู้โชคไม่ใช่เป็ดโชคดีแต่พี่
อ๋อถ้าไม่ตายมันจะมีลูกศรชี้ไปหาเลย
คือพี่เอก
คือผมมันเป็นโชคดีแต่พี่เจมเป็นจริง
นี่ไง
เราก็รัวเกินไง
เล่า
จะยิงผมละ
ไม่มีไม่กล้า
เพื่ออะไร
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ตายก่อนเฉยอะไรวะ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าไอ้เฟสเนี้ยที่พี่เบสตายอันนี้เราได้ข้อมูลว่าพี่เอกอะไม่ใช่เฟสโชคดี
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยว
เจมเป็นนักสืบ
ผมจะเป็นหรือไม่เป็นพี่เจม
ผมโลนักสืบพี่ฟุ๊กพี่รู้อยู่คนเดียวเลย
พี่เจมเป็นโลนักสืบ
ฮะ
พี่เจมเปิดราวมาปุ๊บพี่เจมถามผมว่าอยากฆ่าพี่พีไหมเดี๋ยวพี่แบบว่าแปลงร่างเป็นกล้าให้นะ
เฮ้ย
พี่เจมก็แบบว่าปาดสักคนหนึ่งพี่เบสแล้วก็แบบว่าไม่ปาดผมแหละแต่แบบพี่เบสอยู่ดีมาแบบเท่มาก
พี่เจมจะมาฆ่าผมทำไมอ่ะ
แปลว่าพี่เจมเป็นสวมรอยแน่เลย
ไม่อย่าลืม
ไปหา
ปาดผมเมื่อกี้กันด้วย
มีนี่ไหมมีเซ็ตผมไหมตอนปาด
พี่ว่าต้องโหวตเจม
ถามผมว่าต้องโหวตพี่เต้แล้วพี่เต้ขี้สงสัย
กายน้องพี่บอก
กายก็เป็นกับเจมไง
เชี่ยผมเป็นโดโด้ที่ยากกว่าตอนนี้คือมันมีประเด็นที่ชัดเจนแจ่มแจ้งทุกคนโฟกัสไปที่ประเด็นนั้นมาดิ
ทำบาปอีกต่อไปแล้ว
ตายแล้วกู
โหวตพี่เต้เอางี้พี่เต้โหวตพี่เต้
ไว้กล้าเล่าไม่รู้เรื่องอ่ะ
พี่เต้โหวตตัวเต้โหวตตัวเองเลย
โหวตตัวเต็ง
ตัวเต็งตัวเต็งแล้วโหวตตัวเต็ง
อันนี้ตัวเต็ง
คนที่ให้เราไอ้นี่ก็หลุดไปแล้ว
กาย
ลิ้นหมีไปเนี่ย
ผมลืม
มา
วันนี้
มา
คนนึงอ่ะเหลือคนนึงเหลือคนนึงอ่ะ
ไปกันนะ
กายนี่เขาบอก
ถึงน้ำเมื่อกี้
เอาดับไฟ
ต้องฆ่ามันมีรูปเงินอยู่อยากได้เงินเอาไปซื้อชุด
ใช่เหรอ
เรามันสายฟรี
เดี๋ยวนะน้องพี แล้วทำไมก่อนที่เรากูจะ report ทำไมระเบิดอยู่ที่กู
เมื่อกี้มีพี่พุกเดินมานะ
เฮ้ยใจเย็นนะคะ
ผมบอก
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงพี่พุกเดินมาจริง
ไหนเอางี้ผมพูดความจริงเลยก็ได้คือผมอะผมหมั่นไส้พี่ฟุกมานานแล้วแล้วคือในที่สุดก็ได้เป็นเป็ดกับพี่ฟุกแล้วผมหาช็อตที่จะได้หักหลังพี่ฟุกมานานแล้วเอาไปตัดคลิปนะพี่ชาย
โอ้โห
จัดไปที่นักคลาสซี่
พี่ถามจริงพี่ลี่คนเดียวไม่พอเหรอเต้มองตาพี่
ของผมไม่มีหลักฐาน
เดี๋ยวนะแล้วคือผมเป็นเป็ดเอ้ยผมเป็นฐานผู้ล้างแค้นแล้วมันทำยังไงอ่ะ
มันบินไงสยายปีกไงไปละ
เมื่อกี้ก็เห็นกายฆ่าทั้งสองเลย
แต่ไฟดับมันเลยไม่เห็นหรือเปล่า
ใช่พี่ไม่เห็นใช่พี่ต้องเห็น
ไม่รู้มุมพี่เห็นไหมอ่ะ
มุมพี่ไม่เห็นเห็นเดินมาก็เห็นเป็น
พี่ไปรอแล้วใครจะทำอะไรก็ทำ
ไม่ได้
ได้อ่ะ vision ต้องเห็นนะดิ
แต่ไม่เป็นไรนะ พี่ฟุกวางแล้วก็ออกขวานะเว้ยผมบอกก่อน เอา
เอา
อิม
เหนื่อยหน่อยนะครับ นักสืบผีสองคน
อะไรวะ
น้องพี มาอยู่กับเป็ดมาเลย
เดี๋ยวเราได้ Highlight จริง แต่ไม่ใช่ของผมของพี่ฟุก
ไม่แล้วคนที่เดินมาน่าจะเป็นพี่เอฟนะที่เอา
ไปที่หน้า
เสียงระเบิดมาพอดีเลยโอ้เดินเป็นพี่ฟุ
ซูมเข้าไปที่หน้า
อาจจะโยนที่ให้เต็มที่พี่ชายดันเป็นโดโด้
เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่Twitch TV/naklaslive ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 1จนถึง3ทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน